สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรผู้แสวงหาความสว่างในใจทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้ง ในพื้นที่แห่งความสงบสุข ที่ที่เราจะมาเติมอาหารใจ และจุดแสงสว่างเล็กๆ ให้แก่กันและกันนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมคนเราถึงแตกต่างกันเหลือเกิน บางคนรักสวยรักงาม พิถีพิถันไปเสียทุกเรื่อง ในขณะที่บางคนกลับหงุดหงิดง่าย ใจร้อนเหมือนไฟ บางคนก็ดูเชื่องช้า คิดอะไรซ้ำๆวนไปวนมา หรือบางคนก็มีศรัทธาประสาทะอย่างเปี่ยมล้น ความแตกต่างเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงนิสัยที่ถูกหล่อหลอมขึ้นมาเท่านั้น แต่ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ทรงจำแนกพื้นฐานทางอารมณ์ และจิตใจของมนุษย์ไว้ เป็นจริตทั้ง หก ประเภทค่ะ การเข้าใจเรื่องจริตไม่ใช่เพื่อการตัดสินตีตราว่าใครดีกว่าใครนะคะ แต่เป็นเหมือนการที่เราได้คู่มือการใช้งานจิตใจของตัวเอง และผู้อื่นมาไว้ในมือ เมื่อเรารู้ว่าพื้นฐานจิตใจเราเป็นแบบไหน เราก็จะสามารถเลือกยา หรือธรรมะที่เหมาะสมกับโรคประจำใจของเราได้ถูกทางทำให้การปฏิบัติภาวนาก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วและตรงจุด และที่สำคัญเราจะมองเห็นความแตกต่างของคนรอบข้างด้วยความเข้าใจและเมตตามากขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาเดินทางสำรวจเข้าไปในดินแดนแห่งจิตใจ ทำความรู้จักกับจริตทั้ง หก อย่างอย่างละเอียดและเป็นกันเองที่สุด พร้อมแล้วเรามาเริ่มเปิดแผนที่ใจฉบับนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ความหมายของจริต ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าจริตกันก่อนค่ะ จริตมาจากคำว่าจร ที่แปลว่าการเที่ยวไป การประพฤติ ดังนั้น จริตจึงหมายถึง สภาพจิตที่เที่ยวไปในอารมณ์ต่างๆ จนกลายเป็นความประพฤติที่คุ้นเคย เป็นแนวโน้มหรืออุปนิสัยที่หนักไปในทางใดทางหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาตินะคะ ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นในชาตินี้ชาติเดียว พระพุทธองค์ทรงจำแนกจริตของคนไว้เป็น หก ประเภทหลักๆ ได้แก่ ราคะจริต หนักไปในทางรักสวยรักงาม ความกำหนัดยินดี โทสะจริต หนักไปในทางความโกรธ ความขัดเคืองใจ โมหจริต หนักไปในทางความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง เชื่องซึม มืดมัว ศรัทธาจริต หนักไปในทางความเชื่อ ความศรัทธา พุทธิจริต หรือญาณจริต หนักไปในทางความรู้ ความฉลาด ใช้ความคิด วิตกจริต หนักไปในทางความกังวล ความคิดฟุ้งซ่าน เอาละค่ะ เรามาลงลึกในแต่ละจริตกันเลยดีกว่า หนึ่ง ราคะจริต จริตแห่งนักรักและนักสร้างสรรค์ เรามาเริ่มต้นกันที่จริตแรก ซึ่งพบเห็นได้ง่ายในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ นั่นคือราคะจริต ราคะ แปลว่าความกำหนัดยินดี ความพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสที่สวยงาม ดังนั้นผู้ที่เป็นราคะจริตจึงเป็นผู้ที่หนักไปในทางรักสวยรักงาม มีสุนทรีในอารมณ์สูง ลักษณะเด่น ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่เป็นราคะจริตมักจะเป็นคนที่มีรสนิยมดี แต่งตัวสะอาดสะอ้าน พิถีพิถันในการเลือกข้าวของเครื่องใช้ ชอบอยู่ในสถานที่ที่สวยงามเป็นระเบียบ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน กิริยาท่าทางนุ่มนวลน่ามอง มีความเป็นศิลปินสูง ช่างคิด ช่างฝัน ช่างจินตนาการ และมักจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนค่ะ พวกเขามักจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ได้ดีเยี่ยมเลย เช่น ศิลปิน นักออกแบบ ดีไซเนอร์ที่เก่งเรื่องภาพลักษณ์ จุดเด่นข้อดี มีความคิดสร้างสรรค์สูง สามารถสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ได้ มีความละเอียดอ่อน ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทำให้งานที่ทำออกมาประณีตและสมบูรณ์แบบ มีมนุษยสัมพันธ์ดี ด้วยกิริยาที่น่ารักและวาจาที่อ่อนหวาน จึงเป็นที่รักของคนรอบข้างได้ง่าย เป็นแรงบันดาลใจ ความรักในความงามของพวกเขา สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้ จุดด้อย ข้อเสีย ติดในรูป รส กลิ่น เสียง จุดอ่อนที่สุดคือการยึดติดในความสุขทางประสาทสัมผัส ทำให้หลงไหลในกามคุณได้ง่าย หลงตัวเอง หากไม่ระวัง อาจกลายเป็นคนหลงไหลในรูปร่างหน้าตา หรือความสามารถของตนเอง จนเกิดเป็นความทะนงตน ขี้เหนียวและหวงแหน เพราะรักและผูกพันในสิ่งที่ตนเองมี จึงมักจะหวงแหนสมบัติ ไม่ค่อยอยากแบ่งปันให้ใคร ทุกข์ง่าย เมื่อเจอสิ่งไม่สวยงาม จะรู้สึกหงุดหงิด ทนไม่ได้ เมื่อต้องเจอกับความสกปรก ความไม่เป็นระเบียบ หรือสิ่งที่ไม่งามทั้งหลาย ธรรมะที่เหมาะสม กรรมฐานคู่ปรับ สำหรับชาวราคะจริต ยาที่จะมารักษาใจได้ดีที่สุด คือการภาวนาที่ทำให้เห็นความจริงของความงาม ว่าแท้จริงแล้วมันไม่เที่ยง และไม่สะอาดบริสุทธิ์อย่างที่เห็น อสุภกรรมฐาน คือการพิจารณาความไม่งามของร่างกาย หรือที่เราเคยได้ยินกันว่า พิจารณาซากศพนั่นเองค่ะ การพิจารณาว่าร่างกายนี้ สุดท้ายแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องเน่าเปื่อย ไม่ได้สวยงามน่าหลงไหลอย่างที่คิด การทำแบบนี้จะช่วยคลายความกำหนัดยึดติดในร่างกายของตนเองและผู้อื่นลงได้ กายคตาสติ คือการมีสติอยู่กับกาย พิจารณาส่วนต่างๆของร่างกาย สามสิบสอง ประการ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ไปจนครบ ว่าแต่ละส่วนล้วนเป็นของไม่สะอาด มีของเสียไหลเข้าออกตลอดเวลา การพิจารณาแบบนี้จะช่วยให้เราถอนความยึดมั่นว่า นี่คือตัวเราที่สวยงามออกไปได้ค่ะ นอกจากนี้การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้น ลดการปรุงแต่งให้น้อยลง อยู่ในสถานที่ที่ไม่หรูหราฟูฟา ก็จะช่วยลดกำลังของราคะลงได้เช่นกันค่ะ สอง โทสะจริต จริตแห่งนักสู้ และผู้พิทักษ์ความยุติธรรม เราได้รู้จักกับผู้ที่เปี่ยมด้วยรักสวยรักงามกันไปแล้ว เรามาทำความรู้จักกับอีกจริตหนึ่ง ซึ่งมีพลังงานที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือโทสะจริตค่ะ โทสะแปลว่าความโกรธ ความขัดเคืองใจ ความคิดประทุษร้าย ดังนั้น ผู้ที่เป็นโทสะจริต จึงเป็นผู้ที่หนักไปในทางอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่าย ไม่ชอบให้ใครมาขัดใจ ลักษณะเด่น คนกลุ่มนี้มักจะมีบุคลิกที่ดูเคร่งขรึม จริงจัง พูดจาโผงผาง ตรงไปตรงมา เสียงดังฟังชัด ตัดสินใจเด็ดขาด รวดเร็ว กล้าได้กล้าเสีย ไม่ชอบพิธีรีตองอะไรมากมาย และมักจะยึดมั่นในความคิดของตนเองสูง มีความยุติธรรมในหัวใจ ไม่ชอบการเอาเปรียบ เมื่อเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง ก็จะรู้สึกขัดใจ และอยากเข้าไปจัดการแก้ไขทันที จุดเด่นข้อดี มีความเด็ดขาดและกล้าหาญ เป็นผู้นำที่ดีได้ ตัดสินใจเร็ว และพร้อมจะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า รักความยุติธรรม เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่ยอมก้มหัวให้กับความไม่ถูกต้อง มีพลังในการทำงานสูง เมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้ว จะมุ่งมั่นทำจนสำเร็จ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ใจกว้าง แม้จะโกรธง่าย แต่ก็มักจะหายเร็ว และเมื่อหายโกรธแล้ว ก็มักจะเป็นคนใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อย จุดด้อย ข้อเสีย ทำลายล้างสูง พลังของความโกรธเป็นพลังแห่งการทำลาย ทั้งทำลายข้าวของ ทำลายความสัมพันธ์ และทำลายจิตใจของตัวเอง สร้างศัตรูง่าย ด้วยวาจาที่รุนแรงและ
ท่าทีที่แข็งกร้าว
ทำให้มีโอกาสกระทบกระทั่งกับผู้อื่นได้ง่าย ขาดความละเอียดรอบคอบ การตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปเพราะอารมณ์ มักจะนำมาซึ่งความผิดพลาด สุขภาพเสีย ความโกรธและความเครียดที่สะสมอยู่เสมอ ส่งผลเสียต่อสุขภาพกายโดยตรง ธรรมะที่เหมาะสม กรรมฐานคู่ปรับ ยาขนานเอกสำหรับชาวโทสะจริต คือการเจริญเมตตา เพื่อนำน้ำเย็นแห่งความรัก ความปรารถนาดี ไปดับไฟแห่งความโกรธในใจค่ะ เมตตาภาวนา คือการฝึกแผ่เมตตาให้กับตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่เสมอ เริ่มจากแผ่ให้ตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากเวรภัย จากนั้นก็แผ่ไปยังคนที่เรารัก คนที่เรารู้สึกเฉยๆ และที่ท้าทายที่สุดคือ แผ่เมตตาให้กับคนที่เราไม่ชอบ หรือศัตรูของเรา การทำแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยลดกำแพงในใจ และลดความขุ่นเคืองลงได้ค่ะ พรหมวิหารสี่ คือการฝึกเจริญ เมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง คุณธรรมทั้งสี่ข้อนี้เป็นยาที่ต้านพิษของโทสะได้โดยตรงค่ะ กสิณสีต่างๆ การเพ่งกสิณหรือภาพที่มีสีสันสวยงามสบายตา เช่น สีเขียวของใบไม้ สีฟ้าของท้องฟ้า หรือสีทองอร่าม จะช่วยให้จิตใจสงบ และผ่อนคลายจากความหงุดหงิดได้ค่ะ
การฝึกให้อภัย
และมองโลกในแง่ดี ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยลดกำลังของโทสะได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ สาม โมหจริต จริตแห่งนักคิดที่ยังสับสน เราเดินทางมาถึงจริตที่สามที่เปรียบเสมือนจิตที่ตกอยู่ในม่านหมอก นั่นคือโมหจริตค่ะ โมหะแปลว่าความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ความมืดบอด ดังนั้น ผู้ที่เป็นโมหจริตจึงเป็นผู้ที่หนักไปในทางความลังเลสงสัย ง่วงเหงา หาวนอน ซึมเศร้า ไม่กระตือรือร้น และมักจะสับสนในชีวิตค่ะ คนที่มีโมหจริตเด่นชัด มักจะมีท่าทีเซื่องซึม เชื่องช้า ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้ ต้องรอให้คนอื่นบอก หรือชี้นำ คล้อยตามคนอื่นง่าย มีความลังเลสงสัยอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเอง อาจจะดูเป็นคนใจลอยๆ จับจด ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะขาดความมุ่งมั่น และสติปัญญาที่เฉียบคม
ดูเผินๆอาจจะหาข้อดีได้ยากนะคะ แต่จริงๆแล้วก็มีอยู่ค่ะ ไม่สร้างศัตรู เพราะเป็นคนไม่ค่อยมีความเห็นเป็นของตนเอง ไม่ค่อยขัดแย้งกับใคร จึงมักจะไม่มีศัตรูค่ะ ปรับตัวง่าย ในแง่ของการคล้อยตาม สามารถไหลไปตามสถานการณ์ หรือตามผู้อื่นได้ง่าย ไม่ดื้อรั้น ข้อด้อย ข้อเสีย ขาดปัญญา จุดอ่อนที่สุดคือการขาดความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะผิดชอบชั่วดีด้วยตนเอง ถูกชักจูงได้ง่าย เพราะขาดหลักยึดในใจ ทำให้ถูกหลอกหรือชักนำไปในทางที่ผิดได้ง่ายมาก เกียจคร้าน มีความเฉื่อยชาเป็นที่ตั้ง ทำให้ไม่ขวนขวายในการทำความดีหรือพัฒนาตนเอง ชีวิตไม่มีเป้าหมาย มักจะใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเลื่อนลอย เพราะไม่รู้ว่าตนเองต้องการอะไร หรืออะไรคือสิ่งที่ดีงามสำหรับชีวิต ธรรมะที่เหมาะสม กรรมฐานคู่ปรับ ยาที่จะมาปัดเป่าม่านหมอกแห่งโมหะได้ดีที่สุด คือการฝึกสติและปัญญาให้ตื่นรู้และเฉียบคมค่ะ อานาปานสติแบบเน้นการเรียนรู้ การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เป็นกรรมฐานที่ทรงพลังมากสำหรับทุกจริต แต่สำหรับชาวโมหจริตควรได้รับการกระตุ้นจากครูบาอาจารย์ ให้คอยสังเกต คอยตั้งคำถามกับตนเอง เช่น ตอนนี้หายใจเข้าหรือออก สั้นหรือยาว รู้สึกอย่างไร เพื่อปลุกจิตให้ตื่นจากการหลับไหล ธรรมวิจยะ คือการสืบสวนสอบสวนในธรรมะ การคิดพิจารณาหาเหตุและผล เช่น การพิจารณาขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรืออายตนะสิบสอง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นต้น การใช้ความคิดในทางที่ถูก จะช่วยขจัดความเฉื่อยชาและความง่วงได้ อยู่ในที่โล่งแจ้ง การปฏิบัติธรรมในที่เปิดโล่ง สว่าง มีอากาศถ่ายเทสะดวก จะช่วยลดความง่วงซึมได้ การฟังธรรมบ่อยๆ การได้ฟังธรรมจากผู้มีปัญญา จะช่วยเปิดดวงตาแห่งปัญญา และขจัดความเห็นผิดๆออกไปได้ค่ะ สำหรับชาวโมหจริต สิ่งสำคัญคือต้องมีกัลยาณมิตรคอยชี้แนะและกระตุ้นเตือนอยู่เสมอค่ะ เอาละค่ะ เราเดินทางกันมาครึ่งทางแล้วนะคะ สามจริตแรกคือ ราคะ โทสะ และโมหะ ถือเป็นกลุ่มอกุศลจริต คือเป็นพื้นฐานจิตที่หากไม่ฝึกฝน ก็จะนำไปสู่ความทุกข์ได้ง่าย แต่สามจริตถัดไปที่เราจะคุยกัน จะเป็นกลุ่ม
โสภณจริต
หรือจริตฝ่ายดี ที่มีแนวโน้มจะน้อมไปในทางกุศลได้ง่ายกว่าค่ะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
สี่ ศรัทธาจริต จริตแห่งผู้มีศรัทธาอันเปี่ยมล้น จริตที่สี่เป็นจริตที่งดงามและมีพลังอย่างยิ่ง นั่นคือศรัทธาจริตค่ะ ศรัทธา แปลว่าความเชื่อ ความเลื่อมใส ผู้ที่เป็นศรัทธาจริตจึงเป็นผู้ที่หนักไปในทางความเชื่อ มีศรัทธาเป็นที่ตั้งของจิตใจ ลักษณะเด่น คนกลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างสุดหัวใจ ชอบการทำบุญให้ทาน การสวดมนต์ การฟังธรรม และการไปวัดวาอาราม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น อยากให้ทุกคนได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เหมือนที่ตนเชื่อ พวกเขามักจะมองโลกในแง่ดี มีความสุขได้ง่ายกับเรื่องบุญกุศล และพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมหรือเพื่อสิ่งที่ตนศรัทธา จุดเด่น หรือข้อดี น้อมใจไปในทางกุศลง่าย มีความสุขกับการทำความดี ทำให้ชีวิตมีแต่ความเบิกบานใจ มีพลังในการทำความดีสูง ศรัทธาที่แรงกล้าทำให้พวกเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เช่น สร้างวัด สร้างโรงพยาบาล หรืออุทิศตนเพื่อสังคม เป็นที่พึ่งทางใจให้ผู้อื่น ความศรัทธาที่มั่นคงของพวกเขาสามารถเป็นแรงบันดาลใจและเป็นที่พึ่งให้กับคนที่กำลังท้อแท้ได้ ปฏิบัติธรรมได้ง่าย เมื่อมีศรัทธาเป็นทุนเดิม การปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์จึงทำได้โดยง่ายไม่ลังเลสงสัย จุดด้อย หรือข้อเสีย เชื่องมงายได้ง่าย หากศรัทธานั้นขาดปัญญากำกับ อาจกลายเป็นความงมงาย หลงเชื่อในสิ่งที่ผิดผิดได้ง่าย เช่น เชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ หรือถูกลัทธิความเชื่อแปลกๆหลอกลวง ขาดการพิจารณาด้วยเหตุผล อาจยอมรับทุกอย่างโดยไม่คิดไตร่ตรอง เพียงเพราะครูบาอาจารย์บอก หรือตำราว่าไว้ อาจดูถูกผู้ที่ไม่มีศรัทธา บางครั้งอาจเผลอไปตัดสินหรือดูแคลนคนอื่น ที่ไม่ได้มีความเชื่อเหมือนกับตนเอง ธรรมะที่เหมาะสม กรรมฐานคู่ปรับ กรรมฐานสำหรับชาวศรัทธาจริต คือการนำพลังแห่งศรัทธานั้นมาใช้เป็นฐานในการภาวนา เพื่อให้เกิดทั้งสมาธิและปัญญาควบคู่กันไปค่ะ อนุสติ หก คือการระลึกถึงคุณอันประเสริฐ หก ประการ ได้แก่ พุทธานุสติ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ธรรมานุสติ ระลึกถึงคุณของพระธรรม สังฆานุสติ ระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ ศีลานุสติ ระลึกถึงศีลอันบริสุทธิ์ของตน จาคานุสติ ระลึกถึงการให้ทานที่เคยทำมา เทวตานุสติ ระลึกถึงคุณธรรมที่ทำให้เทวดาได้เป็นเทวดา เพื่อสร้างกำลังใจให้ตนเอง การระลึกถึงสิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใจปลาบปลื้ม เกิดเป็นปิติและสมาธิได้ง่ายมากค่ะ สิ่งที่สำคัญคือ ชาวศรัทธาจริต ต้องหมั่นฟังธรรมและคบหากับผู้มีปัญญา เพื่อให้ปัญญาเข้ามากำกับศรัทธา ไม่ให้หลงทางไปนั่นเองค่ะ ห้า พุทธิจริต หรือญาณจริต จริตแห่งนักปราชญ์และนักวิเคราะห์ จริตต่อมาเป็นจริตของนักคิด นักวิเคราะห์ที่มีปัญญาเป็นอาวุธประจำกาย นั่นคือ พุทธิจริต หรืออีกชื่อหนึ่งคือ ญาณจริตค่ะ พุทธิหรือญาณแปลว่า ความรู้ ปัญญา ผู้ที่เป็นพุทธิจริตจึงเป็นผู้ที่หนักไปในทางการใช้ความคิด การพิจารณาหาเหตุและผล มีปัญญาเป็นตัวนำทางชีวิต ลักษณะเด่น คนกลุ่มนี้จะชอบการศึกษาหาความรู้ ชอบอ่าน ชอบฟัง ชอบตั้งคำถามและชอบวิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างตามหลักเหตุผล ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง มีความเป็นครูอยู่ในตัว ชอบสอน ชอบอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ มีความรอบคอบในการตัดสินใจ และมักจะวางตัวเป็นผู้สังเกตการณ์มากกว่าจะเข้าไปคลุกคลีกับอารมณ์ต่างๆ โดยตรง จุดเด่น ข้อดี มีปัญญาเฉียบคม สามารถเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนได้ดี และมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ง่าย ไม่หลงเชื่องมงาย เป็นคนที่ไม่ถูกหลอกได้ง่าย เพราะจะใช้เหตุผลตรวจสอบทุกอย่างก่อนเสมอ เป็นที่ปรึกษาที่ดี สามารถให้คำแนะนำที่มีประโยชน์และมีหลักการแก่ผู้อื่นได้ มีโอกาสเข้าถึงธรรมะชั้นสูงได้ง่าย ด้วยพื้นฐานของปัญญา ทำให้มีศักยภาพในการเจริญวิปัสสนา และเข้าใจสภาวะธรรมอันลึกซึ้งได้ง่าย จุดด้อย หรือข้อเสีย ติดในความคิด มานะ ทิฏฐิ จุดอ่อนสำคัญคือการยึดมั่นในความคิดและความรู้ของตนเอง จนกลายเป็นคนอวดรู้ หรือดูถูกคนที่มีปัญญาน้อยกว่า ขาดศรัทธาและอารมณ์ร่วม อาจกลายเป็นคนเย็นชา แข็งกระด้าง ไม่ค่อยมีความรู้สึกซาบซึ้งในเรื่องบุญกุศล เพราะมัวแต่ใช้ความคิดวิเคราะห์มากเกินไป ฟุ้งซ่านในทางปัญญา คิดมากเกินไปจนไม่ลงมือปฏิบัติสักที หรือที่เรียกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด อาจกลายเป็นคนขี้สงสัย สงสัยไปเสียทุกเรื่อง จนจิตไม่ยอมสงบลงเป็นสมาธิได้ ธรรมะที่เหมาะสม กรรมฐานคู่ปรับ สำหรับนักปราชญ์เช่นชาวพุทธิจริต กรรมฐานที่เหมาะสม คือธรรมะอันลึกซึ้ง ที่ท้าทายสติปัญญาให้ขบคิด เพื่อนำไปสู่การปล่อยวางในที่สุดค่ะ การพิจารณาธรรมะหมวดลึกซึ้ง เช่น อริยสัจสี่ การพิจารณาเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางดับทุกข์ ปฏิจจสมุปบาท การพิจารณาสายใยแห่งเหตุปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกันไป ไตรลักษณ์ การพิจารณาว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน
จตุธาตุววัฏฐาน
การพิจารณาแยกแยะร่างกายนี้ออกเป็นธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ เพื่อทำลายความยึดมั่นว่าเป็นตัวเรา การฝึกสมาธิแบบง่ายๆ บางครั้งชาวพุทธิจริตก็ต้องกลับมาฝึกกรรมฐานง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ความคิดมาก เช่น อานาปานสติ เพื่อพักสมอง และสร้างกำลังของสมาธิให้สมดุลกับปัญญา หัวใจสำคัญคือ ต้องเรียนรู้ที่จะวางความรู้และความคิดลงบ้าง แล้วใช้ใจสัมผัสกับความสงบที่แท้จริงค่ะ หก วิตกจริต จริตแห่งนักวางแผนผู้กังวล และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจริตสุดท้าย ซึ่งเป็นจริตที่คนในยุคปัจจุบันเป็นกันเยอะมาก นั่นก็คือ วิตกจริตค่ะ วิตก แปลว่า ความตรึก ความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวล ผู้ที่เป็นวิตกจริตจึงเป็นผู้ที่หนักไปในทางความคิดที่กระจัดกระจาย คิดเรื่องหนึ่งยังทันไม่จบ ก็กระโดดไปอีกเรื่องหนึ่ง จิตใจไม่ค่อยอยู่นิ่ง ลักษณะเด่น ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ คุณเป็นคนที่ในหัวมีเรื่องให้คิดตลอดเวลาไหมคะ กังวลเรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว กังวลเรื่องอนาคตที่ยังไม่มาถึง คิดวางแผนซับซ้อนไปหมด แต่ไม่ค่อยได้ลงมือทำจริงจัง พูดจาไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย เปลี่ยนเรื่องคุยเร็ว จิตใจวอกแวกง่าย เหมือนลิงที่กระโดดไปมาตามกิ่งไม้ นี่แหละค่ะ คือลักษณะของชาววิตกจริตค่ะ จุดเด่น ข้อดี เป็นนักวางแผนที่ดีในบางแง่ เพราะมองเห็นปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ล่วงหน้า เพราะคิดเผื่อไว้หลายชั้น มีความคิดหลากหลาย มีไอเดียใหม่ๆ ผุดขึ้นมาในหัวมากมาย จุดด้อย หรือข้อเสีย ขาดสมาธิ จุดอ่อนสุดคือการไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นาน ทำให้งานไม่สำเร็จ เหนื่อยล้าทางจิตใจ การคิดไม่หยุด ทำให้สมองและจิตใจเหนื่อยล้าโดยไม่จำเป็น นำไปสู่ความเครียดและโรควิตกกังวลได้ ตัดสินใจไม่ได้ เพราะคิดมากเกินไป มีทางเลือกในหัวเยอะเกินไป จนสุดท้ายก็เลือกไม่ได้สักทาง ปฏิบัติธรรมได้ยาก เป็นจริตที่นั่งสมาธิได้ยากที่สุด เพราะจิตจะฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา ธรรมะที่เหมาะสม กรรมฐานคู่ปรับ ยาที่จะมาจับลิงในใจของชาววิตกจริตให้อยู่นิ่งได้ คือกรรมฐานที่ต้องการการจดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง อานาปานสติ ถือเป็นกรรมฐานที่เหมาะที่สุดสำหรับชาววิตกจริต เพราะลมหายใจเป็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา และมีเพียงหนึ่งเดียว การบังคับให้จิตมาตามดูลมหายใจเข้าออกอยู่ตลอด จะช่วยตัดกระแสความคิดฟุ้งซ่านลงได้ อาจจะเริ่มจากการนับเลขกำกับลมหายใจ เช่น เข้า หนึ่ง ออก หนึ่ง เข้า สอง ออก สอง เพื่อเป็นหลักให้จิตเกาะ กสิณ การเพ่งภาพหรือวัตถุใดวัตถุหนึ่งนิ่งๆ จนภาพนั้นติดตาติดใจ ก็เป็นวิธีที่ดีในการฝึกให้จิตอยู่กับอารมณ์เดียว การเดินจงกรม การที่มีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวของเท้าในแต่ละก้าว จะช่วยดึงความสนใจของจิตลงมาจากหัว มาอยู่ที่ร่างกาย ทำให้ลดความฟุ้งซ่านได้ดีมากค่ะ หัวใจสำคัญคือ ความเพียร ชาววิตกจริตต้องอดทน และพากเพียรในการดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจทุกครั้งที่รู้ตัว ไม่ท้อถอยเมื่อจิตหนีไปคิดเรื่องอื่น บทสรุป เราเป็นส่วนผสมที่งดงาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการเดินทางสำรวจจริตทั้งหก สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำเตือนกันอีกครั้งก็คือ ในความเป็นจริงแล้ว
คนคนหนึ่งไม่ได้มีเพียงจริตเดียวโดดๆนะคะ
เราทุกคนเป็นเหมือนค็อกเทลที่มีส่วนผสมของจริตต่างๆอยู่ในตัว เพียงแต่จะมีจริตใดจริตหนึ่ง ที่โดดเด่นออกมามากกว่าจริตอื่นเท่านั้นเอง เช่น บางคนอาจจะมีราคจริตเป็นพื้นฐาน แต่ก็มีความฟุ้งซ่านแบบวิตกจริตผสมอยู่ด้วย หรือบางคนอาจจะมีศรัทธาจริตนำ แต่ก็มีความโกรธแบบโทสะจริตซ่อนอยู่ลึกๆ การเรียนรู้เรื่องจริตจึงไม่ใช่การจับตัวเองหรือใครใส่กล่อง แต่คือการมีสติรู้เท่าทันแนวโน้มของจิตใจตัวเอง เมื่อรู้ว่าเราเป็นราคจริตก็ให้คอยระวังความยึดติดในความงาม เมื่อรู้ว่าเป็นโทสะจริตก็ให้เร่งเจริญเมตตาเมื่อความโกรธเริ่มก่อตัว เมื่อรู้ว่าเป็นโมหจริตก็ต้องขยันปลุกตัวเองให้ตื่นรู้ด้วยการฟังธรรม เมื่อรู้ว่าเป็นศรัทธาจริตก็ต้องเติมปัญญาเข้าไปกำกับศรัทธา เมื่อรู้ว่าเป็นพุทธิจริตก็ต้องหัดวางความคิดและฝึกสมาธิให้มากขึ้น และเมื่อรู้ว่าเป็นวิตกจริตก็ต้องขยันดึงจิตกลับมาอยู่กับลมหายใจทุกครั้งที่รู้ตัว
การเข้าใจจริตคือก้าวแรกของการเดินทางเข้าสู่ภายในอย่างแท้จริง เป็นการเปลี่ยนจากการต่อสู้กับตัวเองอย่างไร้ทิศทาง มาเป็นการทำงานร่วมกับตัวเองอย่างเข้าใจ เมื่อเราเลือกยาได้ถูกกับโรค การภาวนาก็จะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ หรือทรมานอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นการเยียวยาจิตใจที่ตรงจุดและเปี่ยมด้วยปัญญา ขอให้แสงสว่างแห่งธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ให้ จงเป็นประทีปนำทางให้ทุกท่าน ได้รู้จักและเข้าใจจิตใจของตนเองอย่างแจ่มแจ้ง นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกตรง และพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีวันที่เปี่ยมด้วยสติและความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ สวัสดีค่ะ